เห็นบอเห็นบอพี่น้อง
ฮะยังเจ๊
เอาเลขพ่อถนอมเนี่ย
มา
บอกแล้วบอกแล้วพ่อบอกแล้วเพิ่นว่า
เออ
ไปหาพ่อถนอมเพิ่นบอกว่าแปดกับเก้าที่แรกว่าบ่กอดข้อกันมาพี่น้องวันนี้เพิ่นว่ากอดข้อกันมาเพราะว่าที่มาก็คือฝันดี ก็เลยเปลี่ยนตัวเลขบอกว่าให้กอดคอกันมา
อืม
นี่นี่นี่แปดกับเก้าแปดกับเก้าพี่น้อง
อืม
กอดข้อกันมาเห็นบ่นี่เก้าแปดเข้าตรงๆนี่นี่
โอ้ครับผม
เก้าแปดเข้าตรงๆพี่
อ
เกือบสามตัวเนาะ
น้อง
ืมเกือบสามตัวเลย
แม่นเกือบแตกสามโตค่ะ FC มีไผถึกแน่คอมเมนต์มาในเด้อผู้ใดได้เบิ่งแน่อย่าเข้าใจผิดเด้อคลิปแรกบอกว่าไม่กอดคอกันมา
แต่มาแน่นอน
แต่มาแน่นอนสองตัวนี่แปดกับเก้ามาแน่นอนบันนี้ฝันดี ผู้สาวมากอดพี่น้อง
อืม
เพิ่นก็เลยว่าอ๊ะพอมั่นใจคักเจตัง ไปบอก FC เลยเพิ่นว่า
เอาลงเอาลงก่อนก็ได้ครับ เออ
เพิ่นกอดข้อกัน มาอีหลีนี่กลุ่มกอดพ่อไหม
เออ
พ่อกันเลยให้ FC นี่กอดรอดเพิ่นว่า กอดข้อกันมาแน่นอน
อีหยังละกอด
จักซี่ล่ะพี่น้อง
อีหยังละกอดข้อกันมา
เอ้าผู้สาว
ผู้
ตัวใดบัดนี้ที่กอด
ผู้สาวกอดเพิ่นเพิ่นก็เลยมั่นใจว่าแปดกับเก้านี่กอดข้อกันมาอีหลี
อื
โอ
ม
อื้ ม
แปดเก้าแปดกับเก้าแปดเด้พี่น้องถือบ่
งวดนี้ได้ยังครับพี่?